กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Shades SPD เองนะครับ วันนี้ผมก็เราจะมีรถใหม่มานะครับ ก็ชื่อว่า Wind Breaker นะครับ ก็รถคันนี้นะครับเป็นรถสาย Battle แต่สาย Race ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนำไปเล่นสาย Battle เนี่ย ประสิทธิภาพของมันเนี่ยมันเหมาะกับ Battle มากๆเลยนะครับ เพราะว่า skill ของมันนี่ครับก็โคตรโกงเลย เดี๋ยวเราไปดูรถมันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนของรถนะครับที่ได้นำเข้ามาในเกมแล้วนะสำหรับ Wind Breaker คันนี้นะครับ ถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ยก็จะมีมันจะ collab กับรองเท้านะครับ 360 องศาอะไรนี่แหละนะครับ แต่ว่าเสียดายว่าที่ไทยมันไม่มีขายนะครับ ถ้ามีขายก็น่าจะสอยมาสักคู่หนึ่ง <laughs> นะครับ ก็ skill ของมันเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยวโดยไม่ drift นะครับ หากถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธแม่เหล็ก หรือว่าสายฟ้ามหาโหดนะครับ ก็จะมี 65% นะที่จะได้รับ mini boost ทุกวิเลยนะ เป็นเวลา 5 วิก็คือ 5 วิก็คือ 5 อันนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนรัวๆเลยนะ 5 วิปุ๊บอ๋อโดนอีกแล้ว 5 วิคือกด mini boost รัวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าโดน UFO นะ แล้วก็โดนสายฟ้าด้วยนะครับ บอกเลยว่า UFO ก็ไม่ทัน เรามี mini boost เยอะขนาดนั้นนะ ส่วนวิธีการได้รับนะครับ แนะนำว่าให้เรามาที่ Lucky Box มานี่เลยนะ Gift Pack นะครับ ก็จะเป็น มันเอามาแทน Twin God นะครับ Twin Ares นะ มันก็จะมาแทนกันนะครับ แล้วก็ดูชุดแฟชั่นนะ นี่ชุดแฟชั่นนะครับสำหรับชีต้านะครับ ชุดนี้บอกเลยว่า มันโคตรเท่นะครับลองไม่ใส่ดูโคตรเท่อะพี่ โคตรเท่อะครับ <laughs> ชิ้นส่วนอื่นคือมันก็เท่หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดกันแต่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการเติมไปนะครับ คือมันจะมีกิจกรรมอยู่นะโปรโมชั่นนะครับ นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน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  อยู่ไหนนี่นะครับ กิจกรรม White Day นะครับ เมื่อเราเติมสะสมนะครับ250 เพชรเนี่ยเราจะได้คูปองมา 10 คูปองนะครับ ถ้าเกิดเราเติม 500 นะเราก็ได้ 15 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเติมไป 3,500 เพชรนะครับ เราจะได้ 75 นะครับ ได้ 45 ด้วยนะ ได้ 30 ก็รวมเป็น150 แล้วนะครับ 15 อีกนะ แล้วก็ 10คือเยอะเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าตีรวมๆก็คือเราได้ 3,500 เพชรใช่ไหม แล้วก็เราก็ได้ คูปองมาฟรีๆด้วยนะครับ 100 กว่าเกือบ 200 เลยนะ แล้วก็เราก็เสียเพชรไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเติมกัน แล้วก็เราจะมาดูกันว่า เติม 1,000 บาทเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เรามีอยู่แล้ว120คูปองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ลดตอนไหนหรือว่าเราจะเหมากระดานนะครับนี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะสำหรับคูปองนะฮะแล้วก็เพชรนะครับเราก็เติมมา 1,080 บาทนะครับก็ 1,080 บาทนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้เรามี120นะครับเริ่มตั้งแต่รับไป10เป็น25นะครับ55ปึ๊บไป เรามาดูตรงนี้นะครับไปที่เก็บแพ็คนะครับตอนแรกเรามี120นะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมา195คูปองนะครับ ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไปช่องสุดท้ายท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ประมาณ 300-400 เลยนะครับเราก็ประหยัดตังค์ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับมาเดี๋ยวเราเปิดไปเลยดีกว่านะครับกดไป เราได้รถแล้วนะครับ <laughs> รถเป็นวันได้รถเป็นวัน นะครับนี่เรากดไป80อัน280อันนะครับเราก็ได้มาเท่านี้นะครับขาดอีก3ช่องขาดอีก3ช่องเท่านั้นเองนะครับก็ ถ้าเมื่อกี้เราได้195คูปองก็อาจจะเปิดได้ประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ5ช่องอะ ประมาณ5ช่อง6ช่องนะครับน่าจะเปิดได้อยู่นะโอ้โหแต่ว่าครั้งนี้คือแบบเกลือ <laughs> ไม่ใช่เกลือดิหมดไปเยอะนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้รถหรือว่าเราจะได้ชุดแต่ว่ายังไงก็เมาอยู่ดี <laughs> นะครับกดไป ได้ชุดแน่เลยว่ะ นั่นไง เจ็บใจ เจ็บใจ โอ้ย นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเมื่อกี้เราเติมไป 3,500 เพชรนะครับบวกกับ มันก็ นะ <laughs> ตอนนี้เราหมดไปประมาณ 3,500 เพชรกว่าๆแล้วนะครับมั้งนะแล้วก็คูปองอีกนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะเอาอีกนะครับก็ซื้ออีกประมาณ มัน260นะครับประมาณ7ครั้งนะครับก็จะได้ประมาณ260แล้วเนาะ นะครับมาซื้อไป1ครั้ง800 1,200ไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอ้ย ก็นั่นแหละนะครับตามที่ทุกคนได้เห็นกันนะ <laughs> มันน่าเศร้ายิ่งนัก นี่เราได้มาแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ 3,500 เพชรนะครับบวกไปอีก เมื่อกี้บวกอีก 2,000 เพชรก็ 5,000 5,000 6,000 เพชรอะไรประมาณเนี้ย มาฮะเรามาดู mod การแต่งของมันนะครับก็ทางนี้ก็จะมาที่ขวานะครับเพราะว่าเราเน้นระยะ Quick Boost นะครับระยะความเร็วของ Mini Boost นะครับเน้นตรงนี้เนาะเน้นตรงนี้นะครับแล้วก็ Boost Power นะครับความเร็วสูงสุดเนาะแล้วก็มาที่ระบบเชื้อเพลิงนะครับเราก็จะมาทางด้านซ้ายเนาะก็เพิ่มความเร็วสูงสุดของ Nitro นะครับบวก2นะครับ Nitro Power บวก6เลยนะครับหรือว่ามาตรงกลางก็ได้นะครับ Nitro Power บวก4นะครับความเร็ว Mini Boost บวก2นะครับแล้วก็เวลา Nitro เนี่ยบวก 2% นะครับ ก็แล้วแต่นะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่า มาทางซ้ายนะครับเราจะได้ Nitro Power นะครับ6แล้วก็ความเร็วสูงสุดของ Nitro เนี่ย Nitro เอาจริงๆคือใช้น้อยอยู่พอสมควรนะถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาตรงกลางนะครับเป็นสายบอกว่า Battle คือผมมองว่า ความเร็ว Mini Boost เนี่ยก็มีผลนะครับ Nitro Power ก็ลดไป2เองแต่ว่าเราก็ได้เวลาของ Nitro เพิ่มขึ้นมา 2% นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าอยาก อัพไปตรงกลางแล้วกันนะ นะครับก็นอกนั้นก็อัพตรงมาเลยเดี๋ยวเราไป test กันนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่โดยรวมนะรถมันก็สวยมากเลยนะรถมันดูดีเลยแหละนะครับ257 257อะ แรงมากนะครับ CWW 309 309อะทุกคน เอ้ยเอาเรื่องนะครับสายเลสได้เลยนะฮะแต่ว่า <laughs> มันจะไม่มี skill ที่จะเพิ่มความเร็วนะ แต่โดยรวมแล้วก็มันก็โอเคเลยนะ Nitro นะครับระยะเวลา Nitro ก็ใช้ได้เหมือนกันจากที่บอกว่าเราเพิ่มมานะครับ โอเคเลยแหละ นะครับสไลด์ drift ควบคุมง่ายอยู่นะ สไลด์ drift อ่ะลองวิ่งธรรมดานะ206วิ่งธรรมดานะครับเร็วที่สุดแล้วนะ <laughs> เร็วมากก็เดี๋ยวเราไปรับชมใน rank กันเลยดีกว่านะครับของ Battle เนาะเดี๋ยวโคตรมันอะบอกเลยสำหรับรถคันนี้นะครับเพราะว่า skill ของมันเมื่อโดนสายฟ้านะครับ ขีปนาวุธอะไรแต่ๆนะฮะ <laughs> แต่นะครับมันก็จะได้ mini boost เพิ่มขึ้นมา5ครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
No! God, please, no! No, God!
สิ่งที่เราผ่านกันมาทั้งหมด อุปสรรคมากมาย โดนยิงแล้วโดนยิงอีก ก็ไม่ย่อท้อที่จะแซงให้ได้ เราพยายามที่จะขึ้นนำให้ได้ เพื่อที่จะทำให้ทีมเราชนะ